สวัสดีครับพบกับผมวิชัยศรีสุดและรายการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้ Smart Education โดยความร่วมมือของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV และโครงการ Partners in Learning คู่คิดการเรียนรู้โดยบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดครับ มาถึงตอนนี้หนังสือ อีบุ๊กของเราเริ่มถูกสร้างนะครับในรูปแบบพื้นฐานของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ไปแล้ว ในตอนนี้หากท่านผู้ชมจะลองนึกภาพดีๆนะครับว่าภาพถ่ายนะครับหลายครั้งอาจจะดูจืดชืดไม่น่าสนใจนะครับอยากจะทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้มีรูปแบบที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เรามีโปรแกรมดีๆอย่าง AutoCollage นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับจะเป็นยังไงนะครับในการนำเอาเทคนิคจากโปรแกรมเหล่านี้มาใช้ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของเรา ดรสุพจน์ ศรีนพงศ์รอเราอยู่แล้วครับไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ Smart Learning นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอในส่วนของโปรแกรมดีๆนะครับ ที่เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากทางเว็บไซต์ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ว่าแปลงทาง ยู อาร์ แอล อะไรนะครับ อยากแนะนำก่อนว่าทุกวันนี้นะครับ หลายท่านเจอปัญหาว่าต้องมีการทำในส่วนของโปสเตอร์นะครับทำในส่วนของภาพไวนิลนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือเราได้รูปภาพมาจำนวนมากๆ แต่ว่าเราต้องการพิมพ์มาในโปสเตอร์หนึ่งใบนะครับ หรือว่าต้องการพิมพ์ไวนิลออกมาเพื่อจะนำเสนอนะครับในหนึ่งใบ ทำอย่างไรให้รูปภาพนั้นเอามาเชื่อมต่อกันเป็นรูปเดียวกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ง่ายๆนะครับ วันนี้เราขอแนะนำโปรแกรมตัวหนึ่งชื่อว่า AutoCollage นะครับ โปรแกรมตัวนี้สามารถที่จะทำการรวมรูปภาพนะครับเข้ามาอยู่ในรูปเดียวกันได้นะครับ อย่างรวดเร็วง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นอาจจะขอแนะนำในส่วนของเว็บไซต์ในการที่จะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรม AutoCollage ได้ก่อนนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับผมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไอ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไอ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ เมื่อท่านติดตั้งโปรแกรมในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะได้คือจะได้เป็นโปรแกรมรูปภาพเหมือนบนหน้าจอณตอนนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกแฟ้มนะครับ รูปภาพที่เรามีเก็บไว้นะครับ เอามาในการที่จะรวมเป็นรูปเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นนะครับว่าในแฟ้มที่เราจัดการนะครับในแฟ้มของเอ่อในเครื่องของเรานะครับ ต้องมีรูปอย่างน้อย เจ็ด รูปขึ้นไป นะครับเจ็ดรูปขึ้นไป โปรแกรมนี้ถึงจะทำงานได้นะครับ ถ้าโปรแกรมในในแฟ้มที่เราเลือกเนี่ยมีรูปน้อยกว่า เจ็ด รูป จะไม่สามารถนำเอารูปมาเชื่อมโยงกันได้นะครับ ก่อนอื่นขอเข้าไปดูในส่วนของแถบเครื่องมือกันก่อนนะฮะ นี่คือหน้าตาของแถบเครื่องมือด้านขวามือนะครับ กล่องด้านล่างนี่คือตัวแฟ้มนะครับ ในเครื่องของเราว่าเรามีเก็บรูปภาพในแฟ้มไหนบ้างนะครับ เราสามารถที่จะ browse ไปที่แฟ้มต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นผม browse ที่แฟ้มของ วี เอ็น ก็คือภาพของกรุงฮันกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามนะครับ นี่คือรูปภาพที่มีอยู่นะครับ เสร็จแล้วตรงแถบเครื่องมือที่เขียนว่า Option นะครับ Option ผมก็คลิกเข้าไปที่ Option นะครับคำว่า Option ครับ สังเกตว่าจะมีแถบแรกชื่อว่า Output ก็คือผลลัพธ์ของชิ้นงานของเราเนี่ยนะครับ ผมอยากจะได้เป็นภาพแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับนี่เป็นแนวนอนสี่คูณหกนิ้ว แนวตั้งนะครับห้าคูณเจ็ด แปดคูณสิบ หรือจะทำเป็นหน้าจอสกรีนของคอมพิวเตอร์เราที่เป็นพิกเซลนะครับ อันนี้คือแบบมาตรฐานที่มีให้ ถ้าผมมาคลิกที่จุดจุดจุดด้านหลังนะฮะเป็น Custom Output Size นะครับ สิ่งที่ได้คือว่าผมสามารถเปลี่ยนหน่วยนะฮะ เป็นหน่วยนิ้ว หน่วยพิกเซล หน่วยเซนติเมตรนะครับ หน่วยเซน สมมุติว่าผมต้องการทำภาพโปสเตอร์หรือไวนิลก็ได้นะครับ ที่มีขนาดความกว้าง ห้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็ความยาวความสูงไปก็คือ หนึ่ง เมตร คือ หนึ่งร้อย เซนนะครับ อัตราส่วนนี้ก็คือจะเป็น ห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อย เซนนะครับ เป็นภาพ portrait นะครับ ถ้าผมคลิกโอเค ขนาดภาพ Output จะได้เป็น ห้าสิบ เซนคูณ หนึ่งร้อย เซน คือครึ่งเมตรคูณ หนึ่ง เมตร ภาพที่ได้จะมีความละเอียดนะครับ มากพอในการที่จะไปพิมพ์ออกมานะครับ จากทางร้านเนี่ย แล้วรูปภาพเราไม่แตกด้วยนะฮะ เพราะโปรแกรมเนี่ยจะเป็นการคำนวณนะฮะ ความละเอียดของรูปภาพเนี่ยตามขนาดที่เรากำหนดให้นะครับ ถ้าปุ่มถัดมาปุ่ม Advanced นะครับ สามารถเลือกว่าจะมีการเรียงลำดับนะฮะว่ารูปที่เป็นรูปเด่นเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่ารูปที่มีรูปด้อยลงมาเนี่ยใหญ่กว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็การคาบเกี่ยวของรูปนะครับ อยากให้มีการคาบเกี่ยวมากหรือคาบเกี่ยวน้อยแล้วก็เลื่อนได้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค อันนี้คือเมื่อสักครู่ที่เราทำไปก็คือในกลุ่มของ output นะครับ output คือภาพผลลัพธ์ของที่เราจะได้มา ทีนี้ถัดไปคือเรื่องของ input นะครับ คือเรื่องของภาพที่เรานำเข้า ตอนที่เราติดตั้งโปรแกรมเนี่ยนะครับ เขาจะยังไม่มีการติ๊กกากบาทไว้นะครับ สิ่งที่ท่านเห็นจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ พอผมเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าผมมาคลิกกากบาทนะครับว่าให้ใส่ในส่วนของการจับภาพหน้าของคนนะฮะ เหมือนในกล้องดิจิตอลที่เรามีอยู่เนี่ย เอากล้องถ่ายเข้ามาปุ๊บ ตรงไหนเป็นหน้าคนจะมีกรอบสีเหลืองๆขึ้นมาว่านี่เป็นหน้าคน ตอนที่มีการทำการทับซ้อนรูปภาพกันเนี่ย เขาจะเว้นตรงหน้าคนไว้ไม่ให้มีการทับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าของคนแต่ละคนก็จะไม่มีการแบบถูกทับจนหน้าหายไปส่วนหนึ่งต่างๆนะฮะ ตรงนี้เป็นเป็นฟังก์ชันที่เสริมขึ้นมาให้นะครับ คือการ detect หน้าคน แล้วก็การจัดการในส่วนของ ranking นะครับ ก็คือเรามีรูปเยอะๆ เราจะสามารถที่จะเลือกรูปภาพไว้ก่อนว่ารูปที่เราอยากได้มากๆ คือรูปไหนนะครับ รูปไหนอยากให้เป็นรูปที่เด่นนะครับ อันนี้คือเราเราก็ติ๊กกากบาทเพิ่มขึ้นไป ก็โอเคนะครับ ติ๊กโอเค นี่คือในส่วนของ option นะครับที่ที่มีให้นะครับ ถัดมาก็คือในส่วนของการเลือกรูปภาพครับว่าจากในแฟ้มที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ ผมมีอยู่ตอนนี้ในแฟ้มนี้นะครับ สามสิบสาม รูป ผมจะสุ่มขึ้นมานะครับ จาก สามสิบสาม รูปผมสุ่มขึ้นมาเพียงแค่ สิบเก้า รูปหรือ ยี่สิบ รูปแล้วแต่เราเลือกนะฮะว่าจะสุ่มขึ้นมากี่รูปก็ได้นะครับ สมมติบอกว่าเอาเป็นสัก สิบแปด รูปนะครับ จาก สามสิบสาม รูป เสร็จแล้วผมก็คลิกคำว่าสร้างนะครับคำว่าสร้าง ตัวโปรแกรมก็จะทำการสุ่มรูปภาพนะครับ ให้เหลือแค่เพียงจำนวน สิบแปด รูปที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมโยงรูปภาพเหล่านี้เข้าด้วยกัน เป็นขนาดนะครับ ห้าสิบ เซนคูณ หนึ่งร้อย เซนนะครับ ก็คือในส่วนของรูปภาพนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นโปสเตอร์ของกรุงโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ขนาด ห้าสิบ เซนคูณ หนึ่งร้อย เซนนะครับ เสร็จภายในเพียง หนึ่ง คลิกนะฮะ ที่เมื่อกี้เราทำขึ้นมานะครับ เราก็ได้โปสเตอร์ที่มีรูปภาพมาเชื่อมโยงต่อกันนะครับ เพียงแค่คลิกเดียวนะครับ อันนี้ผมจะซูมไปดูให้รูปภาพให้ดูว่าความเนียนของรูปภาพสังเกตอย่างนี้ฮะ อย่างแม่ค้าคนนี้นะครับที่ใส่หมวกนะครับ สไตล์เวียดนามอยู่เนี่ย การเบลอภาพนะครับของภาพข้างบนข้างๆ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เขาจะตัดภาพอย่างสวยงามให้เราเลยนะครับ ถ้าเกิดบอกว่าผมใช้เครื่องมือตกแต่งรูปภาพปกติที่เราใช้กันนะครับ ภาพนี้ผมว่าต้องมีเวลาประมาณสักเกือบเกือบ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ กว่าที่เราจะทำขึ้นมาเสร็จได้นะครับ แต่ด้วยโปรแกรม AutoCollage ของเราเนี่ยครับ สามารถทำเสร็จได้เพียงในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ผมจะลองสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อกี้เราไม่ชอบเราก็สุ่มใหม่ได้นะครับ ขั้นตอนการสุ่มก็จะเป็นไปตามอัตโนมัติตามโปรแกรมนะฮะ ตัวนี้ก็จะสุ่มเสร็จแล้วก็ผสานเข้าด้วยกัน ภาพก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ไม่เหมือนสักครู่ละ สังเกตถึงความละเอียดนะฮะ เพราะเราบอกไว้ว่าเป็น ห้าสิบ เซนคูณหนึ่งร้อย เซนเนี่ยนะครับ ความละเอียดเนี่ยผมซูมเข้าไปอีกเนี่ยภาพไม่แตกนะครับนะฮะ ต้องบอกว่าตอนที่เราเอาไปปริ้นออกมาเป็นโปสเตอร์ ก็จะมีความสวยงามนะครับ เท่ากับภาพที่เราทำขึ้นมาเลย ทีนี้อยากจะให้ดูอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ อีกเทคนิคคือว่า ถ้าเกิดผมบอกว่าผมชอบรูปนี้มากๆนะครับ เราสามารถที่จะทำการเลือกรูปภาพนะครับ อย่างตรงนี้ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์รูปนี้จะเป็น Automatic Ranking หมายความว่าคอมพิวเตอร์จะเป็นการสุ่มขึ้นมาให้เอง ถ้าเกิดเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ก็จะเป็นบอกว่ารูปนี้เราไม่ค่อยอยากได้นะครับ ลูกศรชี้ขึ้น แปลว่ารูปนี้ผมอยากได้ ถ้าเป็นเบอร์สองก็คือเป็นรูปที่อยากได้เป็นอันดับต้นๆอันดับที่สองนะครับ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งจะเป็นรูปที่อยากได้มากที่สุดนะครับ อยากได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยสุ่มยังไงก็จะเจอรูปนี้เสมอ แล้วรูปนี้ก็จะเข้าไปอยู่ใน เรียกว่าดีเป็นส่วนที่เด่นที่สุดของรูปภาพของเรานะครับ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ทุกๆอันเลยนะฮะ อันนี้เป็นเบอร์สองนะครับ สะพานสวยๆ อันนี้สุ่มอัตโนมัตินะครับ แล้วแต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ ถ้าเกิดผมบอกว่าชี้ขึ้นอยากได้อย่างเงี้ยครับ เป็นต้น ทั้งในมุมนี้คือเราสามารถที่จะเลือกนะครับรูปภาพนะครับ ที่จะทำขึ้นมาได้ นอกจากนี้ก็ในมุมของ Option นะครับตัว Output ผมสามารถที่จะเปลี่ยนนะฮะจากเมื่อสักครู่ที่เป็น ห้าสิบเซนคูณหนึ่งร้อยเซนนะครับ ผมก็จะอาจจะบอกว่าให้เป็นแนวนอนบ้างนะครับ ก็เป็น กว้าง หนึ่งเมตรนะครับแต่ว่าสูงเพียง ครึ่งเมตร นะครับ อันนี้เป็น landscape นะฮะแล้วก็คลิกโอเค ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกนะครับตัวสร้างขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมเลือกรูปภาพก่อนตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดรูปนะฮะผมเลือกขึ้นมาแค่ เอาเป็นเก้ารูปนะครับเก้ารูปผมคลิกสร้าง โปรแกรมก็จะทำการสุ่มนะครับรูปภาพสองรูปหายไปแล้วก็ สังเกตว่ารูปนี้นะฮะเป็นรูปที่ผมใส่เบอร์หนึ่งไว้นะครับ แปลว่าสุ่มยังไงก็จะเจอแล้วก็จะได้อยู่ใน มุมที่เด่นที่สุดของรูปภาพนะครับก็คือเขาจัดไว้ให้อยู่กลางรูปภาพเลย นะฮะตรงนี้เห็นเลยนะฮะว่า รูปที่ใส่เป็นเบอร์หนึ่งไว้เนี่ย จะจัดไว้อยู่ตรงกึ่งกลางของรูปที่เราได้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ทำการ เชื่อมโยงรูปภาพของเราให้ทุกรูปเข้าด้วยกัน นะครับ การตัดขอบนะครับจากตัวตึกเห็นไหมฮะ กับพื้นถนนนะครับ ตรงนี้มีการตัดขอบเอียงเลยนะฮะ นั้นตัวโปรแกรมเนี่ยมีความสามารถนะครับในการที่จะทำการไดคัตรูปภาพแล้วก็เชื่อมโยงต่อกันนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นรูปโปสการ์ด ถ้าเกิดเราไปเที่ยวต่างประเทศมาอย่างนี้คือรูปประเทศสิงคโปร์นะฮะ ผมถ่ายรูปมาเอง แทนที่จะต้องไปซื้อโปสการ์ดผมก็มาทำ ด้วยโปรแกรมนี้แล้วก็ปริ้นออกมานะครับขนาดแล้วแต่เราเลือกได้เลยว่า จะเป็นขนาด แปดคูณสิบ ห้าคูณเจ็ด สี่คูณหก เป็นแบบจัมโบ้อย่างนี้นะครับเราก็ได้รูปโปสการ์ดสวยๆนะครับที่ทำขึ้นเองได้นะครับ เดี๋ยวจะลองอีกสัก หนึ่งอันนะครับเราลองเอารูปประเทศเวียดนามดู ในรูปนี้ผมมีเยอะมากๆผมมีถึงสามสิบสามรูปด้วยกันนะครับ ทีนี้อยากจะลองดู option อื่นๆอย่างเช่นเรื่องของ ภาพของ Top Ranking นะฮะ การปรับขนาดให้ ใหญ่ให้เล็กเท่าไหร่นะครับผมปรับการคาบเกี่ยวให้คาบเกี่ยวน้อยลงนะครับ แล้วก็ เลือกเป็นแบบพื้นฐานเอาเป็นแปดคูณสิบนิ้วนะฮะ ตรงนี้เราปรับเองได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่บอกว่า ต้องการขนาดเป็นพิเศษเป็นแบบ พิมพ์มาเป็นนิ้วเป็นเซนติเมตรเป็นขนาดพิกเซลเอาไปใช้นะครับ สมมุติว่าผมทำออกแบบเว็บไซต์ไว้ ผมต้องการทำแบนเนอร์บนเว็บไซต์ ซึ่งผมรู้ว่าเว็บไซต์บนแบนเนอร์เนี่ยขนาดก็คืออาจจะเป็น สามร้อยคูณหกร้อย พิกเซลนะครับ ผมก็พิมพ์เข้าไปเป็นพิกเซล ภาพที่ได้ออกมาก็เป็นรูปภาพที่ขนาดพิกเซลเท่ากับที่เราต้องการเป๊ะเลย นะครับ เราจับไปวางอยู่บนเว็บนะครับ เอาไปวางไว้บนโปรแกรมต่างๆเนี่ยขนาดไม่มีเพี้ยนเลยนะฮะ แล้วก็เป็นภาพที่เราสามารถเชื่อมโยงต่อกันได้เองอย่างอัตโนมัติด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของโปรแกรมนะฮะ ซึ่งสามารถ ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไอ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไอ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช แล้วก็สืบค้นตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็หาคำว่า AutoCollage นะครับ ก็เป็นชื่อของโปรแกรมนี้นะครับ ชื่อ AutoCollage นะฮะ ตรงนี้เขียนอย่างนี้เลย นะครับ AutoCollage ก็คือเป็นการโปรแกรมในการเอารูปภาพที่เรามีอยู่เนี่ยครับ เอามาเชื่อมโยงกันนะครับ ทับเกี่ยวกัน ต้องบอกว่า ถ้าผมใช้ โปรแกรมในการ ตกแต่งรูปภาพนะครับ อื่นๆที่มีอยู่ในตลาดเนี่ย การที่จะเอารูปเหล่านี้มาใส่แล้วก็ทำตัดขอบต่างๆเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดจำนวนรูปเยอะขนาดนี้นะฮะ ผมมีสามสิบสามผมให้เลือกมายี่สิบนะครับ ผมซูมให้ดูก่อนว่า ตรงนี้คือ slide bar ที่ผมจะเลือกรูปได้นะว่า ยี่สิบ รูป จากแฟ้มตรงนี้ที่ผมมีอยู่ สามสิบสาม รูปนะครับ ก็จะมีการสุ่มตัดทิ้งไป แล้วผมก็แค่ เลือกคำว่าสร้าง สังเกตตรงรูปภาพถ้าตรงไหนเป็นหน้าคนก็จะมี สี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ปรากฏขึ้นด้วย เขาก็จะทำการสุ่มนะครับ รูปภาพจาก สามสิบสาม รูปก็ตัดทิ้งไป สิบสาม รูปนะครับ เหลือไว้ ยี่สิบ รูปที่เราต้องการ แล้วก็ต่อเข้ามาฮะ เป็นรูปภาพที่เสร็จ นะครับ ภายในเวลาไม่ถึง หนึ่งนาทีนะฮะ ผมว่า สามสิบ วิยังไม่ถึงเลยนะครับ ก็ได้รูปที่สวยงามมากๆ ถ้าเราชอบเราสามารถที่จะเซฟไป ใส่แฟ้มได้นะครับ ส่งอีเมลได้ทันทีนะครับ ตรงนี้ กดเซฟเข้าเครื่องก็ได้นะครับ กดส่งอีเมลรูปภาพนี้ออกไปนะครับ หรือว่าเราจะเอารูปภาพนี้เป็นภาพบนหน้าเดสก์ท็อปของเราก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า AutoCollage นะครับ AutoCollage ต้องบอกว่าที่มาของโปรแกรมนี้ที่ให้ดาวน์โหลดฟรีเนี่ย มาจากในส่วนของหน่วยวิจัยพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับของ Microsoft ที่เป็น Microsoft Research นะครับ ทำขึ้นมาเพื่อให้เกิดความง่ายนะครับในการรวมรูปภาพนะครับ งั้นขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับในการสร้างรูปของเรานะครับ สิ่งแรกเลยก็คือว่า ให้เกิดความรวดรวดเร็วนะฮะ ผมควรจะเลือกรูปภาพไว้ก่อน แล้วก็สร้างเป็นแฟ้มไว้ นะครับ สร้างเป็นแฟ้มไว้ จำนวนขั้นต่ำของ AutoCollage ที่ใช้งานได้คือที่ เจ็ด รูปขึ้นไป นะฮะเจ็ดรูปขึ้นไป ผมก็รวมแฟ้มไว้นะครับ ผมก็เลือกขึ้นมานะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างสมมติตรงนี้ในรูปของที่ปรากฏอยู่คือ ผมรูปภาพของประเทศเวียดนาม สามสิบสาม รูปนะครับ เราก็เลือกแฟ้มตรงนี้ หรือเราจะ browse ไปยัง โฟลเดอร์อื่นๆในเครื่องเราก็ได้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็มาที่ Option นะครับ ให้มาเลือกตัว Output นะครับว่า รูปที่เราต้องการเนี่ยขนาดเท่าไหร่ นะครับ ขนาดเท่าไหร่ ผมใส่เป็น Screen Resolution หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย ก็ได้นะครับ หรือผมจะทำการ Custom Output โดยการใส่ขนาดที่เป็นหน่วย นิ้ว หรือว่าเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ เพื่อการที่เราจะไปพิมพ์เป็นภาพโปสเตอร์นะครับ หรือพิมพ์เป็นภาพเป็นแผ่นไวนิลนะครับ ทำขึ้นมาแล้วก็เซฟใส่ thumb drive ส่งร้านได้เลยนะครับ หรือเราอีเมลไปที่ร้านร้านพิมพ์ก็สามารถทำได้เลยทันทีเหมือนกันนะครับ ขนาดก็จะถูกการปรับความละเอียดให้ตรงกับขนาดของรูปภาพที่เราต้องการด้วยนะฮะ ตรงนี้ผมปิดไปก่อนแล้วก็ ผมทำเป็นหน่วยพิกเซล ถ้าเกิดเราจะปรับเพิ่มเติมปุ่ม Advanced นะครับ ก็คือภาพที่เป็น Top Rank เนี่ยนะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าภาพที่เป็น Second Rank ยังไงเราสามารถทำได้ การคาบเกี่ยวจะให้คาบเกี่ยวมากก็เลื่อนไปทางขวานะฮะก็คือจะมีการทับกัน ของรูปภาพเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ แต่ถ้าเกิดไปทางซ้ายก็คาบเกี่ยวกันน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรูปที่เราได้มาเหมือนกันว่า ถ้ารูปที่เราได้มาเนี่ย ถ่ายเป็นแบบที่เป็นรูปที่มี background เยอะนะครับ เราสามารถปรับให้เป็นแบบที่คาบเกี่ยวได้มากๆนะครับ ก็จะเหลือแต่ภาพเด่นๆตรงกลาง แต่ถ้าเกิดรูปที่เราได้มาเป็นรูป portrait นะฮะรูปที่เรา ซูมมาแล้ว เราก็ไม่อยากให้มีการคาบเกี่ยวเยอะนะครับ เราก็เลื่อนให้เป็นแบบคาบเกี่ยวน้อยๆได้นะครับ เป็น image overlap นะครับ สามารถเลือกได้ แล้วเราก็คลิกโอเคนะครับ หลังจากที่เราเลือกแฟ้มแล้ว เลือก option ของการ ได้ output นะฮะหรือว่าชิ้นงานสุดท้ายเป็นอย่างไรแล้ว สุดท้ายขั้นก็คือมาเลือกที่ จำนวนรูปภาพที่จะให้สุ่มออกมานะครับว่า จะให้สุ่มออกมากี่รูปนะครับ จำนวนที่สุ่มเนี่ยต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนที่มีอยู่ในแฟ้ม ตอนนี้ผมมีอยู่สามสิบสามนะฮะผมก็สามารถเลือกออกมาเอาทั้งหมดเลยก็ได้ฮะสามสิบสามรูปก็ได้ นะครับ หรือจะสุ่มขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวหรือแค่สิบรูปนะผมเลือกขึ้นมาแค่สิบรูปก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ กดปุ่มคำว่า create นะครับ create โปรแกรมเราก็จะ ต้องสุ่มออกมานะครับแล้วก็ตัดภาพออกไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับ เหลือสิบรูปแล้วนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมโยงหากัน โดยที่มีความละเอียดของภาพที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเมื่อกี้นี้เราตั้งไว้พิกเซลนะฮะ ทีนี้ ถามว่านี่ผมซูมไปว่ารูปไม่แตกเนี่ยนะครับแปลว่าต้นฉบับของภาพของผมเนี่ยก็ต้องมีความละเอียดพอสมควรนะครับ แต่ว่าท่านไม่ต้องกังวลนะฮะเวลาเราได้รูปภาพมาในแฟ้มเนี่ยอย่างทั้งหมดตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบสาม รูปตรงนี้นะครับ ตอนที่เราเปิดด้วยโปรแกรม AutoCollage เนี่ยถ้ารูปไหนนะครับที่มีความละเอียดน้อยเกินไปนะครับกว่า จำนวนขนาดของ Output ที่เราสร้างขึ้นมาไว้นะครับถ้าเกิดมีความละเอียดน้อยเกินไป ตัวโปรแกรมจะตัดรูปนั้นออกจากการสุ่ม นะครับโปรแกรมจะตัดเองนะฮะ ผมอาจจะมีสามสิบสามแต่ว่ารูปที่ความละเอียดเพียงพอเนี่ยอาจจะมีแค่สามสิบนะฮะ อีกสามรูปเขาก็จะตัดทิ้งไปไม่เอามาสุ่มด้วยนะครับนี้โปรแกรมมีความฉลาดพอในการที่จะไปดูในส่วนของขนาดของไฟล์เบื้องต้นขึ้นมานะครับ นี่อยากให้ดูความละเอียดของการตัดต่อเลยนะฮะ คือถ้านึกภาพว่าเราใช้ ใช้เมาส์ใช้มือในการ crop นะฮะแล้วก็เปิดเป็นทีละ layer layer นี่ครับรูปสามสิบกว่ารูปเนี่ย จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ในส่วนของ format ของรูปภาพนะครับก็ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น GIF ก็ได้ JPEG ก็ได้นะครับ ได้ทุกๆนามสกุลที่เป็นรูปภาพนะครับทำขึ้นมาได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆในการที่เราจะเอามาทำเป็นภาพที่เป็นเอามาภาพหลายภาพรวมกันนะครับหรือเวลาเราทำรายงานส่งเนี่ยเรามีรูปเยอะๆนะครับเราก็เอามารวมกันได้นะครับ วันนี้ก็ คงจะได้ในส่วนของโปรแกรมนะฮะดีๆอีกหนึ่งตัวที่ดาวน์โหลดฟรีนะครับผมให้ดูเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท พี ไอ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยนะครับชื่อโปรแกรมว่า AutoCollage นะครับขอให้มีความสุขและก็สนุกกับการสร้างโปสเตอร์สร้างภาพนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
พี่แต๋วคะวันนี้มีตลาดนัดเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ
โอ้น้องออยพี่ไม่ว่างนะคะมันมีงานด่วนเนี่ยพี่กำลังแก้ชื่อไฟล์เนี่ยเห็นไหมคะรูปเยอะแยะไปหมดเลยมันต้องมาแยกไฟล์
เรา
สถานที่
แก้ทีละรูปอย่างนี้เมื่อไหร่จะเสร็จล่ะคะมีวิธีง่ายๆนะคะแก้ทีเดียวหมดทุกรูปทีเดียวเลยค่ะพี่แต๋ว
อ๋อแล้วมันทำไงล่ะคะน้องออย
นี่ค่ะพี่แต๋วพี่แต๋วก็แค่เลือกรูปที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะที่มันเป็นงานเดียวกันนะคะทำไฮไลท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นพี่แต๋วก็คลิกขวาที่รูปไหนก็ได้ค่ะรูปหนึ่ง นะคะแล้วก็ เลือกที่ rename นะคะ มันก็จะขึ้นว่าให้เปลี่ยนชื่อแล้วพี่แต๋วก็พิมพ์ชื่อที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วพี่แต๋วก็กด enter ได้เลย ชื่อมันก็จะเปลี่ยนให้พี่แต๋วทั้งหมดทุกรูปที่ทำการไฮไลท์ไว้เมื่อกี้เลยค่ะแค่นี้เองง่ายจะตาย
โอ้โห มันง่ายอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งกันได้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ถ้าพี่รู้อย่างนี้พี่ทำแบบที่น้องออยทำคงจะเสร็จไปนานแล้วล่ะค่ะ
ค่ะแค่นี้เองเราก็มีเวลาไปช้อปปิ้งแล้วเนอะ
เป็นยังไงบ้างครับกับการใช้โปรแกรม AutoCollage จะเห็นได้ว่าเทคนิคการนำมาเอาภาพต่างๆนะครับมาประยุกต์รวมกันเป็นภาพเดียว ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพียงแค่คลิกไม่กี่คลิกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสามารถนำเอาภาพเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้บนหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับได้อย่างหลากหลายนะครับ ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามชมกันให้ดีๆ และก็ในตอนนี้นะครับเทคนิคส่งท้ายของโปรแกรม Microsoft Office ก็คือการบันทึกอัตโนมัติท่านผู้ชมสามารถบันทึกได้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับปัญหานะครับไฟล์นะครับอาจจะไฟดับแล้วก็ไฟล์อาจจะสูญหายไป เราต้องคอยหมั่นเซฟเสมอ โดยการกดปุ่ม Control และตามด้วยตัว S Control และตามด้วยตัว S ซึ่งตรงกับคำสั่ง Save นะครับและหากท่านผู้ชมนะครับสร้างงานต่างๆใหม่ขึ้นมา แล้วกด Control ตามด้วยตัว S ระบบนะครับจะพาไปสู่หน้า Save As นะครับหรือบันทึกเป็นไฟล์ใหม่ทันทีท่านผู้ชมสามารถป้องกันนะครับปัญหา ไฟล์สูญหายนะครับจากการกด Control S อย่างสม่ำเสมอ และนี่คือเทคนิคนะครับท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังนะครับของรายการของเรา แล้วก็เทคนิคต่างๆได้นะครับจากทางเว็บไซต์ของทางสถานี ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือจะดาวน์โหลดโปรแกรม AutoCollage นะครับได้ฟรีจากเว็บไซต์ของโครงการ Partners in Learning ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไอ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท พี ไอ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช พบกับผมวิชัยศรีสุดและรายการ Partners in Learning ได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ